อ้าวโดนไปแล้วโดนไปแล้วอ้าวโดนไปแล้ว
ไอ้เจ้าโง่
ไอ้เจ้าโง่
Welcome to Arena of Valor. North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
เล่นมึงเหรอ
Let's check the map.
แล้วมันไปรับแดง
Oh, big hole right in this spot.
กลับมา กลับมาคงงงไปไหนวะ
นี่
กลับมาคงงงไปไหนหมด
ฐานะต่อ
อามัน
I passed this rock already.
เรา ไม่ใส่ข้าว
Help me out here, Acme.
อ้าวโดนไปแล้วโดนไปแล้วอ้าวโดนไปแล้ว
ไอ้เจ้าโง่
ไอ้เจ้าโง่จะไปลอยมาตรงนี้
มาที่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อยากตายป่ะ
ไอ้เจ้าโง่ มันเหี่ยวให้เพื่อนได้ไหมไปเดิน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 ไป ไป ไป
แวนต้องตายแล้วแวนอยู่นานไปแล้ว
ดึงกูดิ
เจอแล้ว
ดึงสิ
I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อ้าวใครใครใคร
ไอ้เตาโง่
ดีนะอยู่ในป้อม
เอา ไปไหนอะ บับแดงเดี๋ยวก็เจอแล้วเฮ้ยไปไปไป
ไปที่เล่นมา
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ต่อต่อ ไอ้เหี้ยแมนมา
ไม่มีเลือดเหรอ
ถอยเลยถอยไม่มีเลือดถอย
เมื่อไหร่จะตายตายแล้วตายแล้ว
กูมีดึงยังกูมีดึงนะ
กลับก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
ดึงทาระทาระทาระย่าเนี่ย ทาระเยี่ยอะไร
มันไม่เอาบัฟฟ้า
แปลว่าฟ้าป่ะกูขอนะฟ้า
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
ลุมกูเหี้ยอะไรของมึงวะ
แม่แพ้บอก
ฟ้า
I've passed this rock
เอา
เออ
already.
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
Help me out here, Agni.
พูดจริงเหรออ้าวไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่มันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ย แทรกเอาไป
เสียออกไปเฉยเลย
ไอ้สัตว์ กูต้องกลับบ้าน
เฮ้ยอะไรไอ้นี่ไม่ต้องการนี่หว่าบัตเตอร์ไฟเดี๋ยวไปเอาที่บ้านก็ได้
ไอ้แวน
ไอ้นี่นี่ไอ้แว่ เดี๋ยวมึงได้ตายเยอะตัวแรก ขอหน่อย
ไปได้ไหนวะตัวมันจะตาย
เล่นบน
เฮ้ยเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงต่อ
อ้าวมีคนจะตายเหรอ
An enemy has been defeated.
สวัสดีพวก
เดี๋ยว
เอ้ยดึงว่าว
เฮ้ย
You have
ยิง
อ่า
ยิงได้
ไอ้สัตว์ไหน คืออะไร คืออะไร คือเป็นดอกทุยอะไร กูนำหมด ไปมานามานาหมดละ
ไปมานามานา
พอได้ปะวะ
ต่อได้ดิ
เอ้ยมันรอดเองนิดเดียว คือเล่นมา
ฟิวโยฟิวโย
สวยสวยสวยบิ๊กสวยโอ้ย
ไปมาเลย
ไป
An enemy has
ของจริงคิว
defeated.
เดี๋ยวดึงคันล่างให้อีก3 วิ
ใครเอาไปเลย
เดี๋ยวเอาเอง มานี่ไอ้หนูจะไปไหน
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เอ้ย กูไม่ได้เหรอไม่เป็นไร
เอาป้อมล่างเดี๋ยว
ไปเอาปั๊มล่าง5 นาทีแล้ว มันมา5 นาทีแล้ว อ้าวแว่นอยากตายเหรอ อ้าวจ้า ช่างแม่ง
กูตายไปสามคนเลยเหรอปะ
สวัสดี
ดิดึงใครวะ
มึงเหี้ยอะไรไม่ดึงมาดึงกู ไอ้หนูถอยดิไอ้หนูถอยไอ้หนู มาไอ้หนูต่อยไอ้หนูคิดเล่นมาไอ้หนู มาดิอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย เล่นไม่ได้เลย
ฮุรา มาทุกคนอยู่ตรงนี้เหรอ
ไป เอากลางดีกว่า
เดี๋ยวไปเอามาก่อนเลยไป
Wait,
ขอนะ
ไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกัน
ขอเลย
เราจะได้รวยด้วยกัน
Help me out here, Agni.
ขอมันคนลุก ไปป่า
เดี๋ยวก็จับ
มึงจะกลับไหมไอ้สัตว์
เรียนทุกหมดเลย
ดึงเฮียอะไรวะ
เรียบร้อ
เฮ้ย
ย
บับแดงบับแดง
เด็ดหนึ่ง
บับแดง
เลือดบอมมี่เด้อช่วยเล่นมาแล้วเด้อ
กูเอาบับแดงนะ
อุ้ยชิบตาย
สัตว์นี่ อ้าวร่างกู
กำลังไปรับ
I wonder if I'll run into
อุ้ยหมดแล้วสัตว์เอ้ย
แต่ร่างกู
แวนเป็นไรอะแวน แวนไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอ โอ้เอากั้งก็ได้
พาแวนจาน
Let's check the
Your team has destroyed a tower.
Big hole right in the spot.
เอ้ยมานี่โอ้ยแวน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 
ตอนนี้แหละ
ไม่เหลือ
ไอ้เหี้ยนี่รักชอบพวกกูไปหมดละ
เอ้ยคือเล่นมา เล่นไปไหนแล้ว เอ้ยสวัสดีเพื่อน มาไงเพื่อน
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
คือเล่นอยู่ในย่านี้ทุกคนรอแก๊กรอดึงแก๊กดึงปั๊บโดนกูปุ๊บแล้วกูก็ปั๊บแล้วก็ปิ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะโอ้ตายหนึ่งเอาคิเลน อุ้ยหมดไรเซย หมดแล้วพังหมดแล้ว พังหมดแล้วพังหมดแล้วพังเจออย่างนี้พัง
ฮุรา
พัง บอกเลยพัง พัง แวนรออีก8 วิแวนรอแป๊บนึงแวนรอแป๊บนึงโห โห โหมาเอาป้อมให้ได้5ทาง
ไปถอยถอยถอย
ห้าทางเลยเหรอ มึงมีแค่สามทางเองนะ
แค่ป้อมเราลงล่างไกล
เฮ้ยเปิดดาร์กดีกว่าปะ
Keep an eye on Sweater out here, Agni.
เอาไปเอาป้อมขึ้นไปห้าทาง
เฮ้ยมาฟักเกิดวะ
ขอก่อน
More hitting.
เหี้ย
ไปเอาเลยไปเอาเลย เดี๋ยวกูกับสตาร์ตีเอง
คอม
<laughs> เฮ้ยกลางต้องเข้าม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 า จังหวะนี้ใครก็ได้ครับ คิดเล่นหมาคิดเล่นหมาคิดเล่นหมา
กูไม่ตาย
ไอ้คิดเล่นหมาคิดเล่นนิดเดียวอะ อ้าว
อ้าว
งงเลยครับไปไหนหมดวะ ปล่อยล่างเลยปล่อยล่างเลยไปได้วะ
จบแล้วเนี่ย
เออ
ไม่จบ
เฮ้ยเลือดกูเด้งไวอย่างวะ
แล้ว เขาเหี้ยของแม่ง
อ้าวมีคนจะจบ
ไอ้เหี้ยสาตามึงเงียบอ่ะ
เอ้ย ถอยอย่าเพิ่งจบถอยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ย
กำลังมันอยู่เลยโอ้โห
กูไม่ได้ดาวเหรอกูไม่ได้ดาวเหรอได้แล้วแหละ
Let's check the map.
มันมากันแล้วท่านผู้ชม มันมากันแล้วมันดึงแล้ว
ไหนวะเพื่อนกู
Wait, I passed this rock
ปล่อยให้แม่งตายเลยถ้าแม่งเข้าไม่ต้องเข้า
Out here, Agni.
คิวเลนไม่ได้ทำที่อะไรตาย แค่เดินผ่านก็จะตายแล้วอ่ะ ตีปั๊มกันอ้าวไปแล้วหนึ่ง ยังรอดอยู่ เฮ้ยมันจะจบว่ะ มันจะจบว่ะ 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 กูอยาก มานี่แวน มันจบแล้วอ่ะ
โอ้ ไม่มันเลยเฮ้ย เอออย่างงี้
เขียวอะไรเนี่ย
เข้ามายังไม่ทันทำอะไรเลยกูตายแล้ว
ไล่ไปอ่ะไอ้บาสไล่ไปหมดเลย
บัฟเล็บละเกินกันเกละแล้วศพทั้งบ้านเลยอ่ะ
ร้องร้องคนนี้ โดนดึง